สวัสดีครับผมผมบาสนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ขับรถนะครับผม อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ อ่า ก็ก็หายไปนานนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็พอดีว่างานยุ่งมากแล้วก็ช่วงนี้ก็ไปแอบไป spoil หนังมา <laughs> ถ้า เพราะว่ามี spoil หนังมีภาคการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปชมผลงานได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องขับรถยังไงให้มันประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับผม เป็นการขับรถที่อยู่ในนอกเมืองนะครับ ในเมืองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ารถไม่ติด อ่า เป็นการขับที่ทำให้รถเนี่ยกินน้ำมันได้น้อยที่สุดเนี่ย ผมเติมน้ำมันเนี่ย ผมเติมน้ำมัน ห้าร้อยบาทนะครับผม ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามศูนย์ บาทของ อี ยี่สิบ นะครับผม ผมเติมน้ำมันไป ห้าร้อย ผมใช้ขับไปมา มาทำงานโรงงานเนี่ยครับผม ห่างกันระยะไปทำงานแล้วก็รวมระยะไปกลับก็ สี่สิบ โล ไปทุกวัน เจ็ด วันเลยนะครับผมไม่ได้หยุดงาน เจ็ด วันก็เป็นประมาณ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด สองร้อยแปดสิบ นะครับผม ผมใช้ ห้าร้อย นี่ผมได้อยู่ประมาณ แปด วันนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผม ก็วิธีที่ผมใช้นะครับ การที่เราจะขับรถให้กินน้ำมันน้อยที่สุดเนี่ย ก็คือให้เราขับด้วยความเร็วคงที่ครับผม อย่างเรารู้อยู่แล้วนะครับผมว่า เราขับเส้นนี้เป็นเส้น เดินทางไกลเส้นถนนโล่งๆ หรือ เวลาเราขับเงี้ย เราไม่รีบมาก ไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปกระชากมันเยอะ อย่างเงี้ยครับ ขับให้ความเร็วคงที่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าถนนอย่างเงี้ย ถนนนอกเมืองอย่างเงี้ย เขาจะใช้ความเร็วอยู่ที่ที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กัน เราก็ขับไปเลยสัก เก้าสิบ ก็ได้ครับผม แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อันนี้ผมขับอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผม อัตราการซดน้ำมันนี่ มาดูที่เลขนะครับ กินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับผม ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเบรกบ่อยด้วยครับ เราก็เว้นระยะของเราเนี่ย ระยะที่ปลอดภัย อ่า แล้วเราก็อยู่เลนเนี้ย เลนซ้าย ไม่ได้ไปเกะกะรถคันอื่นเลย เพราะว่ารถคันอื่นที่เขาอยากจะแซงหรือเขาวิ่งเร็วเนี่ย เขาจะไปเลนขวา เราก็วิ่งอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ ของเราอยู่ที่เลนซ้าย ใช้สมาธิของเราไป แค่นี้เราก็ได้ฝึกขับรถไปด้วย แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วย เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงมากเลยครับผม สรุปเลยนะครับผม เทคนิคดีๆในการขับรถให้กินน้ำมันน้อย วันนี้ผมใช้เจ้าตัวนิสสันมาร์ชนะครับผม ผมเติมน้ำมัน ห้าร้อย บาท ผมใช้ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน วิ่งวันละ สี่สิบ กิโลนะครับผม อย่างมากเลยนะครับ แปด วันอย่างน้อยก็ได้ หก วันนะครับ อ่า วิ่งวันละ สี่สิบ กิโล ยังไม่รวมจิปาถะที่ว่าได้ไปที่ ที่นั่นที่นี่วันละประมาณ ห้า กิโลอย่างเงี้ยครับผม อ่า ผมใช้ได้ประมาณ หกถึงแปด วัน อย่างน้อยก็ หก อย่างมากก็ แปด ด้วยวิธีการขับด้วยความเร็วคงที่ ขับด้วยความเร็ว แปดสิบ อย่างเงี้ยครับผม เห็นไหม มันจะกินน้ำมันน้อยมาก อ่า จบแล้วครับ เทคนิคดีๆ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับรถเพื่อนๆที่ช่วงนี้มันน้ำมันแพงเนาะหาวิธีประหยัดน้ำมันกันก็วิธีนี้ก็ใช้ได้ครับผม ลองเอาไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย